โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมมาดูทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องก็เนี่ยที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะผมสำหรับวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆนะผมก็ทางด้านบนจะเป็น user หมายเลขสองจะเป็นรหัสผ่านหมายเลขสามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยผมแต่ว่าน้องๆนะผมต้องอันนี้ก่อนนะครับ อ่า น้องๆต้องอ่า น้องๆต้องอันนี้ก่อนนะทุกคนต้องเขาเรียกว่าอะไร แล้วต้องกดสมัครเออแล้วก็วันนี้พี่มีคนมาแจกด้วยเออนะครับสมัครสมาชิกไปเลยครับนี่ อ่า ก็เนี้ยผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้คือเติมครบสามร้อยจะได้เครดิตคูณสองนะครับทุกคนนะ อ่า ก็กด ตกลงนะครับก็คือเติมสามร้อยก็ได้หกร้อยนะครับเติมหกห้าร้อยก็ได้หนึ่งพันนะครับผมก็มันคูณสองไปเรื่อยๆถ้าเกิดน้องๆแบบว่าเติมเกินสามร้อยนะขึ้นไปเนาะตามนั้นนะครับผมก็ โอเคก็เดี๋ยวมาดูนะวันนี้จะดูเป็นไอดีอะไรอ่ะ เอ้าก็มาดูวิธีการเติมเงินก่อน วิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะผมเอาลิงก์นะครับผมซองขวัญมาใส่ตรงนี้นะครับใคร ทำลิงก์ซองขวัญไม่เป็นนะครับก็ไปดูคลิปใน YouTube นะตอนนี้มันดูไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรนะอืม ก็ไปดูใน YouTube ได้นะแล้วก็ลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้นะผมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปที่เติมโค้ดนะใครอยากได้โค้ดนะใส่เลยครับใส่พร้อมๆพี่ได้เลยนะครับได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะเพราะว่ามันแรนดอมนะครับ ให้ทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยครับสรุปคือ ไอดีนี้ฟรีเนี่ยทุกคน เนี่ยหนึ่งร้อยทุกคนมาดูนะฮะได้หรือเปล่าทุกคน ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นไอดีหัวค้างคาวดีกว่า คนจัดหัวค้างคาวสักหน่อยดีกว่าครับทุกคน นี่ฮะ เอาสิค้าหมดเหรอทุกคน เฮ้ย เปิดจ้าทุกคน เอาเป็นไอดีนี่ดีกว่าครับทุกคนไอดี ไอดีนี่ดีกว่าครับไอดีหัวขาวไหม เป็นไอดี ไอดีหัวบาวันไหมทุกคนจัดหัวบาวันสักหน่อยดีกว่า นี่ครับนี่ครับได้แล้วครับทุกคนไอดีหัวบาวันครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นไอดีที่เชื่อมเฟซนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนไปครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่เป็นไอดีหัวบาวันนะครับผมเนี่ย นี่แล้วก็มีหมัดด้วยครับผมเป็นหมัดอ่าหมัดม่วงนะครับทุกคนเสื้อเป็นเสื้อแต่งงานนะทุกคนแล้วเกงเป็นกางเกงแบบว่า ไฮไลท์อ่ะคือแบบเป็นเซตไฮไลท์เลยอะทุกคนเนี่ย เป็นเซตนักแข่งนะทุกคนดูดิเป็นนักแข่งเซตนักแข่งแล้วแล้วก็ หน้ากากเป็นหน้ากากไฟนะครับหน้ากากไฟนะ แล้วก็จะมีปืน up level เจ็ดนะครับเป็นซองยาว up level เจ็ดนะครับทุกคนเอาจริงแค่ แค่หัวบาวันนี้เกินคุ้มแล้วอ่ะทุกคนดูดิ สำหรับน้องเนี่ยนะที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะให้น้องๆได้ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนก็ คือมันคุ้มอ่ะคุ้มมากเลยนะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะทุกคนเจอกันนะครับผม